สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับและวันนี้นะครับบอสก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเพื่อที่จะตามหากลุ่ม OTOP ห้าดาวนั่นเองและบอสก็ทราบมานะครับว่าที่อำเภอทรายทองวัฒนาเนี่ยนะครับเขามีช่างฝีมือที่ทำงานเป่าแก้วกันด้วยแล้วก็มีการรวมตัวรวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มหัตถกรรมเป่าแก้วบ้านโนนจันทร์ครับเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวบอสจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตามหาช่างฝีมือกลุ่มนี้กันเลยครับไปเลยครับ นี่คือคุณพี่ ณรงค์แสงอโนครับเป็นประธานกลุ่มเลยใช่ไหมครับพี่ณรงค์นี่ทำงานเป่าแก้วมานานแค่ไหนแล้วครับ
ณรงค์ ใช่ครับ อ่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับยี่สิบกว่าปีครับ
กลุ่มของพี่ณรงค์เนี่ยมีการรวมตัวกันมาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มจากผมสอนเจ็ดแปดคนแรกนี่คือกลุ่มเมื่อปีสามห้าแล้วก็มาก่อตั้งกันจริงๆช่วงที่เข้าประกวดหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ได้รางวัลมา
ครับ ครับ
สมาชิกเริ่มแรก
อ่า ครับ
เจ็ดแปดคน
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้อยร้อยหลักร้อยครับหลักร้อยคน
โอ้โหเป็นร้อยคนเลยเหรอครับผมขอให้พี่ณรงค์เนี่ยพาผมไปดูฝีมือการเป่าแก้วของลูกศิษย์ของพี่ได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับยินดีเลยครับ
นะครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ณรงค์เนี่ยพาผมมาดู กำลังเป่าแก้วเนี่ยสดๆให้เห็นจะๆเลยครับ เออพี่ณรงค์ครับผมอยากรู้ว่าอุปกรณ์ในการที่เราจะทำการเป่าแก้วเนี่ยมันมีอะไรมั่งครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือแก้วเนี่ยฮะแก้วเนี่ยเป็นแก้ว
ครับผม
ทนไฟ
อ่า
ชื่อทางวิชาการก็ชื่อโบโลซิลิเคต
อ๋อจะมี
นะฮะ
ศัพท์เรียกเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับผมวันนี้จุดหลอมเหลวพันสองร้อยองศาพันสองร้อยองศา ทนสารเคมีทนความร้อนนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีแว่นตาที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นกรองแสงต้องใส่ดู
ครับ
จะมองเห็นลูกแก้วในดวงไฟได้
อ๋อ อ๋อใช่ครับคุณผู้ชม ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอย่างนี้
อันนี้ นะฮะมันจะมีแสงสีส้ม
ค่อนข้างจะแสบตานะ
แสงแสงจ้า
แต่พอแต่พอเราใส่แว่นเข้าไปปุ๊บ โอ้โห มันสบายตามากๆเลย
ฮะสบายตา
อย่างนี้ก็ช่วยถนอมสายตาเราด้วย
เซฟดวงตาเรา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมครับกว่ากว่าที่ช่างคนหนึ่งจะทำจนชำนาญจนเก่งเลยครับ
มันต้องทำทุกวันต้องฝึกทุกวัน
อืม
อย่างเบสิกเนี่ยพื้นฐานเนี่ยฝึกประมาณสัก สิบยี่สิบวันการวางมือการต่อแก้วการทำลูกแก้วนี่คือการฝึกมือให้นิ่งการหมุน
อืม
นี่คือมีวิธีฝึกอยู่นะครับ
พี่ณรงค์ครับผมขอถามในเรื่องส่วนของรูปแบบหน่อยรูปแบบเนี่ยใครเป็นคนคิดครับ
ครั้งแรกนี่ผมเป็นคนคิดและนำไปเพื่อจะให้ลูกค้าเลือก ก็มีอยู่ประมาณสักร้อยรูปแบบลูกค้าสั่งซื้อ
อืม ครับ
แล้วก็เอารูปแบบมาให้เราทำ
ครับ
มันก็กลายเป็นเยอะเยอะเพิ่มขึ้น
อ๋อก็คือมีแบบที่คิดคิดขึ้นเองด้วย
นะ เราเราเราเสนอแล้วก็ลูกค้าเสนอให้เรา
แล้วก็มีลูกค้าเอาแบบมาให้เราทำด้วยแล้วอย่างถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะทำนี่
ฮะ ครับใช่ใช่
รับสอนไหมครับ
คือเปิดสอนนะคือไม่ไม่ไม่สอนอยู่ที่นี่แต่ผมจะมีโครงงานของโรงเรียนอยู่สอนโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ จะมีโครงงานอยู่โรงเรียนหมู่บ้านก็สอน
อ๋อ ครับผม
มีเป่าแก้วสอนอยู่
ก็คือสอนสอนตามในโรงเรียนด้วย
แล้วก็ ฮะโรงเรียน
พี่ณรงค์ครับผมอยากให้พี่ณรงค์ฝากฝากอะไรถึงคนที่เขา อยากจะทำอาชีพเป่าแก้วครับ
ผมเคยผมเรียนหนังสือเรียนจบเนี่ยแล้วผมก็เข้าไปหางานทำที่กรุงเทพไปเจออาชีพนี้ของพี่ชายผมเนี่ยผมบอกผมทำไม่ได้ผมเป็นคนใจร้อนพอได้นั่งทำปุ๊บผมมีไฟที่ขึ้นใจผมเย็นขึ้นนิ่งขึ้นทำแล้วชอบทำด้วยใจรักทำแล้วมีความสุขมันก็ผลก็เลยตามมาเองฮะ
ครับ
ผมคิดว่าฝีมือและความประณีตของคนไทยทำให้สินค้ามีคุณภาพมีมาตรฐาน และถ้าได้รับการส่งเสริมเพื่อดำเนินการก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามาตรฐานของสินค้าโอท็อปไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาของขวัญสำหรับโอกาสพิเศษอยู่นะครับผมว่าผลงานของกลุ่มหัตถกรรมเป่าแก้วบ้านโนนจันทร์เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับเดี๋ยวท้ายรายการครับเราจะขึ้นชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของกลุ่มเอาไว้ให้ครับผมเอาละครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ณรงค์มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาชีพเป่าแก้วครับขอบคุณมากครับ แล้ววันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วก็รายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มหัตถกรรมเป่าแก้วบ้านโนนจันทร์ติดต่อคุณณรงค์แสงอโน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม ห้า เก้า หนึ่ง หรือ glassman underscore ห้าสิบ at hotmail dot com.